บทที่ยี่สิบสอง เราต้องเกาะติดกันมากขึ้น กู่ติงเหอหยุดชั่วคราวและน้ำเสียงของเขาก็ไม่พอใจ เท้าหน้าเพิ่งบอกว่าจะไม่ยุ่งกับเขาแต่เท้าหลังก็ตกลงที่จะไปทานอาหารด้วยกัน พอเธอจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณขอให้ผมไป แม่เจียงคนหนึ่งก็ยากพออยู่แล้วบวกกับครอบครัวของซ่งเฉียงอีกกู่ติงเหอแค่คิดก็ไม่อยากแต่ต้องมัน เจียงหมานเม้มริมฝีปากของเธอและไม่พูดอะไรเพียงแค่จ้องมองที่เขา เจียงหมานยืนยันว่า ถ้าไปคนเดียวฉันไม่ไป เพราะฉะนั้นคุณต้องไปด้วย ทำไม คุณแค่ทำตามข้อตกลงที่เราลงนามก่อนแต่งงาน เจียงหมานมองไปที่กู่ติงเหอโดยตรง ทั้งสามีและภรรยาจะต้องร่วมมือกันดำเนินการเมื่อจำเป็นเพื่อจัดการกับสมาชิกในครอบครัว กู่ติงเหอก้มหน้าลง คุณไม่ได้คุยกับผมตอนกินข้าวใช่ไหม ว่าไม่มีใครเอามีดมาจี้คอคุณเพื่อบังคับคุณให้ไป ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไป ทันทีที่กู่ติงเหอพูดจบเจียงหมานก็มองลงมาที่โทรศัพท์ของเธอ เขาไม่พอใจและกำลังจะระเบิดเมื่อเจียงหมานยื่นหน้าจอโทรศัพท์ไว้ต่อหน้าต่อตาเขา นี่มันอะไรกัน กู่ติงเหอมองใกล้ๆและพูดไม่ออก ในภาพคือเจียงมู่ที่มีมีดจี้อยู่บนคอของเธอด้วยใบหน้าที่ดุร้าย เจียงหมานพบรูปถ่ายของแม่เจียงที่จะฆ่าตัวตายและบังคับให้เธอไปนัดบอดและเธอยังมีรูปถ่ายที่เหมือนกันอีกนับไม่ถ้วน ถ้าเธอไม่บังคับฉันด้วยวิธีนี้คุณคิดว่าฉันจะไปหรือ เจียงหมานไม่ต้องการกระจายสิ่งเหล่านี้ออกไปและเธอวางมันไว้ข้างหน้ากู่ติงเหอ แต่เธอช่วยไม่ได้ที่กู่ติงเหอเป็นคนจิตใจดีและซื่อสัตย์ เธอจึงกล้าฉีกบาดแผลที่เปื้อนเลือดเหล่านี้ให้เขาเห็น ดังนั้นเขาจะเข้าใจความยากลำบากของเธอ เจียงหมานพูดคำสุดท้ายแล้วเสียงของเธอก็สั่น กู่ติงเหอเคยเป็นคนที่เหนือกว่าและเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ในขณะที่หัวใจของเขากำลังสั่นเขาก็เม้มริมฝีปากแน่นโดยไม่ส่งเสียง บรรยากาศควบแน่นเจียงหมานเริ่มหายใจออกเธอระงับความอัดอั้นจากนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลว่า คุณช่วยแสร้งทำเป็นว่าฉันขอร้องคุณได้ไหม ดวงตาของเธอมีความเศร้าที่ไม่สามารถปกปิดได้และมันก็บีบหัวใจของเขาเจียงหมานพูดต่อ ฉันไม่ต้องการรบกวนคุณอีกครั้งนี้ไปด้วยกันให้มันรู้อย่างชัดเจน บอกพวกเขาว่าเราแต่งงานกันจริงๆและไม่มีทางที่คุณจะอย่าขาดจากฉันอย่างแน่นอน เจียงหมานหยุดชั่วคราวและเห็นการแสดงออกของกู่ติงเหอคลายลงเธอยังคงโน้มน้าวต่อไป หากคุณไม่เผชิญหน้าโดยตรงพวกเขาจะไม่มีวันตระหนักถึงปัญหาและจะไม่มีทางยุติความพัวพันของพวกเขาได้ กู่ติงเหอแข็งไปครู่หนึ่งเมื่อรู้ว่าสิ่งที่เจียงหมานพูดเป็นความจริงน้ำเสียงของเขาเย็นชา ครั้งสุดท้ายนะ เจียงหมานยื่นมือของเธอออกมาเพื่อจับมือตกลงกับเขา กู่ติงเหอรู้สึกเบื่อหน่ายหันหลังกลับและจากไป ยายหน่อมแน้มใครอยากคบกับเธอ เจียงหมานเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าและออกไปกับกู่ติงเหอ กู่ติงเหอขับรถและทั้งสองก็มาถึงร้านอาหารเล็กๆที่แม่เจียงกล่าว ก่อนลงจากรถเจียงหมานเห็นแม่เจียงมองไปรอบๆที่ประตูและคุยโทรศัพท์มือถือของเธอไม่หยุด วินาทีต่อมาเจียงหมานได้รับข้อความเสียงจากแม่เจียงและเธอเดาได้ว่าแม่เจียงจะพูดอะไรโดยไม่ต้องเดา มันไม่มีอะไรมากไปกว่าการขู่ต่างๆและกระตุ้นให้เธอมาโดยเร็ว เจียงหมานปลดกระดุมเข็มขัดนิรภัยด้วยใบหน้ากังวลและเตือนกู่ติงเหอก่อนลงจากรถ ถ้าคุณต้องการตัดผ่านความยุ่งเหยิงอย่างรวดเร็ว ขอให้คุณให้ความร่วมมืออย่างดีในช่วงเวลาหนึ่งไม่ต้องพูดถึงการเป็นคนขี้เหนียวอย่างน้อยที่สุดเราต้องเหนียวหน่อยเพื่อไม่ให้คนเห็นจุดบกพร่อง ทัศนคติของกู่ติงเหอไม่แยแส เข้าใจแล้วเมื่อทั้งสองลงจากรถแม่เจียงก็มองไปทันที เจียงหมานจับแขนกู่ติงเหอลดเสียงของเธอ ยิ้มสิอย่าทำหน้าตรงเหมือนคนไว้ทุกข์ กู่ติงเหอบีบรอยยิ้มกัดฟันแล้วถามว่า คุณนายกู่เป็นไงเรียกคุณนายกู่ดีไหม เจียงหมานหดคอของเธอและผลักหัวของเขาออกไปด้วยตนเอง ฝันไปเถอะคุณควรจะร้องให้ต่อไปอย่างไรก็ตามฉันไม่ชอบชื่อคุณนายกู่ดังนั้นเรียกฉันว่าหมานหมาน กู่ติงเหอรู้สึกเหมือนโดนดูถูกเหยียดหยามในใจของเขามีผู้หญิงกี่คนที่เข้าแถวเพื่อรับตำแหน่งคุณนายกู่แต่เขาไม่สนใจ แต่เด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้กลับไม่รู้ว่าสวรรค์อย่างเขานั้นอยู่สูงเพียงใด แม่เจียงมองมาทางนี้เจียงหมานดึงแขนของกู่ติงเหอกระตุ้นให้เขายกขาขึ้นแล้วตามเธอไป เมื่อทั้งสองเข้ามาใกล้แม่เจียงก็ดึงเจียงหมานออกไปทันที ฉันบอกให้แต่งตัวดีกว่านี้ไม่ใช่หรือนี่แกใส่ชุดอะไรแล้วทำไมเขาถึงมาที่นี่ ใครบอกให้เขามาเจียงหมานแกอยากมีปัญหาโดยเจตนาหรือ ไล่เขากลับไปเดี๋ยวนี้ ในขณะที่เจียงหมานกำลังจะพูดก็มีมือมาเกี่ยวไหล่ของเธอและเธอก็ตกอยู่ในอ้อมแขนของกู่ติงเหอ ผมเป็นสามีแล้วภรรยากำลังจะมากินข้าวเย็นกับผู้ชายคนอื่นผมจำเป็นต้องมาไหม เสียงของกู่ติงเหอแผ่วเบาแต่ก็เผยให้เห็นความสง่างามของผู้นำเล็กน้อย เจียงหมานเลิกคิ้วและมองไปที่กู่ติงเหอและชี้ประเด็น แม่เจียงตกตะลึงไปครู่หนึ่งเธอโกรธจัดเธอยื่นมือออกมาบีบแขนของกู่ติงเหอ ไอ้หนูฉันยังไม่ได้ตกลงอะไรกับคุณเลย และที่โยนฉันทิ้งไว้ที่ไซต์ก่อสร้างครั้งก่อนฉันยังไม่ได้คิดบัญชีและวันนี้คุณยังกล้าที่จะปรากฏตัวต่อหน้าฉันอีกหรือ กู่ติงเหอไม่ได้เตรียมตัวมาสำหรับคำพูดนี้และเขาก็คร่ำครวญอยู่ในใจและถอยกลับไปครึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว แม่เจียงเดินเข้าไปเรื่อยๆเพื่อเผชิญหน้ากับเขา และเจียงหมานก็แยกทั้งสองออกจากกันเธอกันกู่ติงเหอไว้ด้านหลัง แม่จะทำอะไรวันนี้แม่มาที่นี่เพื่อทานอาหารเย็นไม่ใช่หรือ ถ้าแม่ไม่กินหนูจะกลับ หยุดนะกลับมาเดี๋ยวนี้ แม่เจียงเรียกเจียงหมานให้หยุดเธอขยี้ผมหยิกของเธอและพูดกับกู่ติงเหออย่างโกรธโกรธว่า เอาล่ะวันนี้คุณโชคดีแล้วอย่าลืมเรื่องบ้าน เจียงหมานรู้สึกสับสน บ้านอะไร กู่ติงเหอยังคงมีใบหน้าที่สดใสอยู่ข้างเจียงหมานและเดินอ้อมไปข้างหลังเจียงมู่ เขาแค่คิดว่าเขาช่างโชคร้ายจริงๆที่ต้องมาพัวพันกับครอบครัวนี้ ทั้งสองเดินไกลออกไปและเจียงหมานก็วางความสงสัยของเธอและรีบเดินตามให้ทันคว้าแขนของกู่ติงเหอแล้วพูดเบาๆว่า รอฉันด้วยสิ บทที่ยี่สิบสาม คุณสามารถให้กำเนิดลูกชายได้ไม่ว่าด้วยเงื่อนไขใดๆเมื่อมาถึงห้องอาหารและมีเสียงเอะอะโวยวายในร้านอาหารเล็กๆกู่ติงเหอระงับความรู้สึกไม่สบายใจของเขาหลีกเลี่ยงฝูงชนและทั้งสามคนก็เข้าไปในห้องส่วนตัวขนาดเล็ก ห้องถูกปิดมิดชิดและได้ยินเสียงรบกวนจากภายนอกเพียงเล็กน้อยและห้องด้านในก็เต็มไปด้วยควัน ซ่งเฉียงกำลังสูบบุหรี่กับชายวัยห้าสิบหรือหกสิบ แววตาของกู่ติงเหอฉายแววไม่พอใจ เจียงหมันแสดงอาการขยะแขยงบนใบหน้าบีบจมูกและยกมือขึ้นโบกอากาศต่อหน้าพวกเขา ซึ่งมีผู้หญิงอีกคนร่วมโต๊ะเดียวกันด้วย เมื่อไม่สามารถหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ได้เจียงหมานดึงเก้าอี้ด้วยสีหน้าว่างเปล่าและเธอคิดว่าเธอต้องดับบุหรี่เดี๋ยวนี้เพราะเธอไม่สามารถทนมันได้สักวินาทีเดียว ดังนั้นเธอจึงตำหนิเขาและขู่ว่าจะกลับในทันทีที่พวกเขาสูบบุหรี่อีก พ่อซ่งดับก้นบุหรี่เงยหน้าขึ้นแล้วเรียกกูติงเหอ เฮ้หมายความว่าไงทำไมเดินมามือเปล่าอาหารของเรายังไม่พร้อมอีกหรือ เรานั่งลงได้สักพักแล้วคุณปฏิบัติต่อแขกกันอย่างไรไปไปเร็วเข้าเร็วเข้า คนทั้งหมดนี้รอที่จะได้กินเอาลังเบียร์มาที่นี่ขอที่ถูกที่สุด กูติงเหอหายใจติดขัดเขาไม่ได้สวมเครื่องแบบบริกรของร้านอาหาร เมื่อเขากำลังจะดึงเก้าอี้และกำลังจะนั่งลง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือบริกรคนไหนที่สามารถเติบโตมาอย่างดีเหมือนเขาลุงแก่นี่ตาบอดหรือ เจียงหมานนั่งลงขณะที่กูติงเหอยังคงยืนนิ่งอยู่ที่นั่น เมื่อเห็นเขากำหมัดแน่นเจียงหมานก็น่าเจือน เธอกลัวว่ากูติงเหอจะหันกลับและจากไปด้วยความโกรธ ดังนั้นเธอจึงรีบดึงแขนของเขาให้นั่งลง พ่อซ่งพูดเสียงดัง นี่ใครอนุญาตให้เขานั่งลง ซ่งเฉียงพูดว่า พ่อเขาเป็นสามีของเจียงหมาน เมื่อควันบุหรี่จางลงพ่อของซ่งก็หรี่ตาและจ้องมองกู่ติงเหอชั่วขณะหนึ่ง เป็นคุณนี่เอง น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยามและไม่พอใจ ไม่สิ พวกเราสองครอบครัวมาทานอาหารเย็นด้วยกันแล้วคุณมาที่นี่ในฐานะอะไรที่รัก กู่ติงเหอโกรธมากจนอดไม่ได้ที่จะโต้ตอบเมื่อเขาพบกับสายตาของพ่อซ่งที่จ้องมองมาอย่างเย้ยหยัน ผมมาจากตระกูลกู่หมานหมานเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะหย่ากับผมนับประสาอะไรกับแต่งงานกับลูกชายของคุณ กู่ติงเหอระงับความโกรธของเขาและไม่ลืมที่จะให้ความร่วมมือกับการแสดง เมื่อสิ่งที่เจียงหมานต้องการจะพูดถูกยึดครองโดยกู่ติงเหอ ดังนั้นเธอจึงพยักหน้า ใช่ถูกต้อง พ่อซ่งโบกมือ ไม่เป็นไรที่จะไม่หย่า ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วหมานหมาน แม่ของซ่งเฉียงและฉันไม่ใช่คนหัวโบราณ ฉันถามความเห็นของลูกชายแล้วและเขาก็เห็นด้วย คุณแค่ให้กำเนิดทายาทกับครอบครัวของเราเท่านั้น ทำไมฉันต้องให้กำเนิดลูกชายกับครอบครัวของคุณด้วย เจียงหมานพูดห้วนห้วน คุณไม่รังเกียจหรือคุณถามติงเหอและถามฉันสำหรับความคิดเห็นของเราแล้วหรือยัง แม่ซ่งแสดงความไม่พอใจ สาวน้อยทำไมคุณลำบากใจที่จะพูดมันจะไม่มีปัญหาเลยถ้าคุณไม่เอะอะและหย่าในทันที เพราะยังไงเราก็ยังต้องใช้วิธีนี้อยู่ดีถึงคุณจะไม่สะอาดคุณแต่งงานแล้ว แต่ยังไงเสียคุณก็ต้องเป็นคนที่ให้กำเนิดลูกชายให้กับครอบครัวของเรา ถ้าซ่งเฉียงไม่ได้ชอบคุณมากฉันนี่แหละที่จะเป็นคนแรกที่ไม่เห็นด้วยที่จะพาคุณเข้ามา พ่อซ่งตบโต๊ะ โอเคฉันให้ราคาเจ้าสาวไปแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวนแต่คุณกลับปฏิเสธการแต่งงานนี่หมายความว่าอย่างไร แม่เจียงไม่พอใจ ครอบครัวซ่งที่รักทำไมฉันไม่ชอบฟังคุณพูดแบบนี้อย่าลืมสิดวงวันเกิดของลูกสาวฉันกับลูกชายของคุณนั้นโชคดีเพียงใดหากพวกเขาได้แต่งงาน ถ้าคุณไม่อยากแต่งงานก็ตามใจเพราะเธอมีชายหนุ่มเข้าแถวรอเพื่อแต่งงานกับเธออีกมากมาย ลูกสาวของฉันเธอเป็นคนมีดวงชะตาที่ดีใครได้แต่งงานกับเธอก็มีแต่ความโชคดี แม่ของซ่งเปลี่ยนสีหน้าทันที โอ้ฉันพูดไม่ออกเลย คนที่ซ่งเฉียงชอบคือลูกสะใภ้ของฉันในตระกูลเจียงเท่านั้นหมานหมานฉันเป็นคนตรงไปตรงมาอย่าถือสาเลย เจียงหมานรู้สึกขยะแขยงมากเธอพูดอย่างเย็นชา ใครเป็นคนคิดเรื่องภรรยาหนึ่งคนและสามีสองคน มันน่ารังเกียจและน่าขยะแขยงฉันและติงเหอจะไม่ยอมรับมันเด็ดขาด ดังนั้นพวกคุณอย่าแม้แต่จะคิดเกี่ยวกับมัน หลังจากพูดจบเจียงหมานก็สอกกูติงเหอ กูติงเหอตอบด้วยเสียงทุ้มว่า ใช่ โดยไม่คาดคิดคนทั้งสี่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคุยกันอย่างกระตือรือร้นหมกมุ่นอยู่กับโลกของพวกเขาและไม่มีใครสนใจคำพูดของเธอเลย แม่เจียงแสดงเล็บสีแดงที่เพิ่งทำใหม่ให้แม่ซ่งดวงตาของเธอกลอกเล็กน้อย ไม่ใช่ฉันที่คิด แต่เสี่ยวกูเป็นคนใจกว้างจริงๆจึงไม่น่าแปลกใจที่หมานหมานจะเต็มใจแต่งงานกับเขา เพราะเขาเพิ่งบอกฉันว่าหมานหมานจะแต่งงานกับเขาอย่างต่ำต้อยไม่ได้ ดังนั้นพวกเขาจะให้บ้านหนึ่งหลังใจกลางเมืองมูลค่าหลายล้านแก่ฉันและตอนนี้มันกำลังสร้างอยู่ เจียงหมานตกตะลึงไปครู่หนึ่งและไม่อยากจะเชื่อเธอหันไปหากูติงเหอและพูดว่า นี่คุณบ้าไปแล้วหรือ มันไม่จริง กูติงเหอโต้กลับทันที แม่ของคุณไปที่ไซต์ก่อสร้างเพื่อทำเรื่องวุ่นวายแล้วคิดเอาเองเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมไม่รู้เรื่องด้วย ในขณะที่เจียงหมานกำลังจะโต้แย้งแม่เจียงเธอก็พูดต่อไปว่า ขอบคุณการมองการไกลของหมานหมาน เธอได้พบผู้รับเหมาที่จะเป็นสามีของเธอในอนาคต พวกเขามีดวงชะตาที่ดี ถ้าพวกเขาได้อยู่ด้วยกันจะมีแต่พรมากมายที่ทำให้พวกเขาโชคดี แม่เจียงตั้งใจจะทำสิ่งนี้เพื่อเอาชนะครอบครัวของซ่งเฉียงโดยมีในว่าถ้าพวกเขาต้องการแต่งงานกับลูกสาวของเธอจริงๆพวกเขาต้องจ่ายให้มากกว่านี้ ครอบครัวของซ่งเฉียงมองหน้ากันโดยไม่คาดคิดและแม่ของซ่งก็พูดขึ้นก่อน เสี่ยวกู่ใช่ไหม ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่ พ่อของซ่งตบขาแม่ของซ่งว่า อายุไม่ใช่ปัญหาซ่งเฉียงของเรายังมีน้องสาวอีกสองคนที่จะโตเป็นผู้ใหญ่ในอีกสองปีอายุน้อยกว่าและสวยกว่าเจียงหมาน หากคุณเต็มใจที่จะหย่าเราจะจัดการให้ลูกสาวของเราแต่งงานกับคุณทันทีที่คุณทั้งสองหย่าร้างกัน เราจะส่งเธอไปที่บ้านของคุณทันที ยิ่งเขาพูดพ่อซ่งก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น ทะเบียนสมรสและใบรับรองอื่นๆจะถูกเติมเต็มหลังจากเด็กผู้หญิงโตเป็นผู้ใหญ่ หากคุณไม่ต้องการหย่าร้างจริงๆเราก็สามารถจัดการได้ง่ายๆเช่นกัน เจียงหมานจะสามารถให้บริการแก่คุณได้ทั้งสองคน คุณทั้งคู่จะไม่มีใครเดือดร้อน ตราบใดที่คุณจะให้บ้านสองหลังในเขตเมืองแก่เรา พ่อแม่ของตระกูลซ่งยิ้มกว้างจนปากถึงหูมองไปที่กู่ติงเหอราวกับว่าพวกเขากำลังมองดูพระพุทธรูปทองคำ บทที่ยี่สิบสี่อย่าแตะต้องผม กู่ติงเหอรู้สึกขยะแขยงจนแทบจะอาเจียนและชี้ไปที่หน้าเย็นชาของพวกเขาตรงๆว่า ผมเป็นผู้รับเหมาเป็นแค่คนงานธรรมดาไม่ใช่นักพัฒนา ผมไม่สามารถตัดสินใจเกี่ยวกับบ้านได้และผมก็ไม่เคยมอบบ้านให้แม่ของหมานหมาน คำโกหกของแม่เจียงถูกเปิดโปงและเธอก็ไม่สามารถกลั้นใบหน้าไว้ได้ แม่ซ่งขมวดคิ้วจากนั้นหันไปถามแม่เจียง ครอบครัวเจียงที่รักสิ่งที่เสี่ยวกู่พูดเป็นความจริงหรือไม่ แม่เจียงไม่เปลี่ยนสีหน้าของเธอ อย่าฟังเรื่องไร้สาระของเขา ฉันเห็นกลุ่มคนพยักหน้าและโค้งคำนับอยู่รอบตัวเขาในวันนั้น กลุ่มคนในชุดสูทจะปฏิบัติกับผู้รับเหมาแบบนี้ได้อย่างไร ตัวตนของเสี่ยวกู่ต้องไม่เป็นเช่นนั้นมันเรียบง่ายเกินไป หัวใจของกู่ติงเหอกระชับขึ้นและเขาจำรายละเอียดของวันที่แม่เจียงมาที่ไซต์ก่อสร้างเพื่อสร้างปัญหาได้อย่างระมัดระวัง มีคนมากมายอยู่รอบๆแต่โชคดีที่เขาไม่ได้สวมสูทและไม่มีใครเปิดเผยตัวตนของเขา เมื่อมีคนสะกิดแขนของเขากูติงเหอดึงออกจากความคิดและหันไปก็พบกับเจียงหมานที่จ้องมองอย่างสงสัย มีกี่คนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของคุณ ไม่มากแค่จำนวนผู้รับเหมาธรรมดา กูติงเหอเปิดเผยหัวข้ออย่างคลุมเครือเขาไม่ใช่ผู้รับเหมาเลยใครจะไปรู้ว่าผู้รับเหมาต้องมีลูกน้องกี่คน แม่เจียงยังคงประจบสอพลอและต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อเอาใจกูติงเหอเพื่อให้บ้านแก่เธอ กูติงเหอขัดจังหวะแม่เจียงว่า ผมพูดเป็นความจริงหากคุณไม่เชื่อคุณสามารถไปที่ไซต์ก่อสร้างอื่นเพื่อสอบถามได้ ผู้รับเหมาจะนำทีมก่อสร้างไปหาโครงการมันเป็นแค่อาชีพที่เงินไม่ดีและคนงานทั่วไปในไซต์ก่อสร้างพวกเขาทั้งหมดก็เป็นแค่คนงานที่หาเช้ากินค่ำแม่เจียงถูกตบหน้าอีกครั้งใบหน้าของเธอเสียไปและเธอพูดด้วยความโกรธว่า กู่ติงเหอลูกสาวของฉันได้แต่งงานกับคุณแล้ว และคุณก็ขี้เหนียวมากฉันต้องการให้คุณสร้างบ้าน ฉันไม่สนใจผู้รับเหมารายอื่นเป็นยังไงเพราะเขาไม่ใช่ลูกเขยของฉัน ฉันจะถามอีกครั้งว่าคุณจะให้บ้านฉันได้ไหม แม่คะแม่กำลังฝันถึงอะไรอยู่ เจียงหมานเย้ยหยัน หนูก็อยากได้บ้านใจกลางเมืองถ้าติงเหอรวยอย่างที่แม่พูดหนูคงได้อาศัยอยู่ในวิลล่าหลังใหญ่เมื่อนานมาแล้ว แต่มันเป็นอพาร์ตเมนต์สองห้องนอนบนถนนวงแหวนรอบนอกไม่ใช่หรือ กู่ติงเหอคิดในใจ โชคดีที่เขามองการไกลเพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริงของเขา มิฉะนั้นตามท่าทางของวันนี้อีกคนก็ขอให้เขาซื้อบ้านในใจกลางเมืองในวันนี้และอีกคนก็จะซื้อวิลล่าในชานเมืองในวันพรุ่งนี้ นี่ ฉันจะขอพูดอะไรเกี่ยวกับแก แม่เจียงพูดอย่างโกรธโกรธ ฉันคลอดแกออกมาตั้งแต่แกยังเด็กและเมื่อแกโตแล้วแต่งงานปีกของแกก็แข็งแกร่งและข้อศอกของแกก็ยังทิ่มแทงทำร้ายจิตใจฉัน เจียงหมานหัวเราะอย่างโกรธเกรี้ยวน้ำเสียงของเธอผสมกับความเย็นชา แล้วแม่ล่ะ การขายลูกสาวเพื่อเงินของแม่เรียกว่ามีมโนธรรมงั้นหรือ เพราะแกเป็นหนี้ตระกูลเจียงของเราในช่วงยี่สิบปีที่ผ่านมาแกกินและดื่มที่บ้านตระกูลเจียง ดังนั้นฉันก็ควรจะได้ราคาเจ้าสาว แม่เจียงพูดอย่างกระฉับกระเฉงขึ้นเรื่อยๆเสี่ยวกู่ฉันยังไม่ได้พูดถึงคุณแต่คุณดูสิ่งที่เสี่ยวซ่งทำเขาทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้แต่งงานกับหมานหมาน เขาซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่สำหรับครอบครัวทุกๆครั้งและกลับไปหาชายชราหญิงชราเขาก็ให้อั่งเปาและของขวัญมากมายแล้วคุณล่ะทำอะไรบ้าง คุณแต่งงานกับลูกสาวของฉันแล้วคุณเคยเรียกฉันว่าแม่ไหมคุณควรจะกตัญญูต่อแม่ยายของคุณสิ กู่ติงเหอปวดหัวกับเสียงของแม่เจียงและถามเจียงหมานด้วยเสียงต่ำว่า คุณคิดจะกลับตอนไหน เจียงหมานและกู่ติงเหอกำลังกระซิบ ตอนนี้เลย ซ่งเฉียงได้รับการสนับสนุนจากแม่ของเจียงใบหน้าของเขาสดใสและเขาเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อย แต่ดวงตาของเขาถูกดึงดูดโดยเจียงหมานซึ่งกำลังใกล้ชิดกับกู่ติงเหอมาก เจียงหมานคุณสองคนกำลังทำอะไร เจียงหมานตกใจกับเสียงตะโกนอย่างกระทันหันเงยหน้าขึ้นและเห็นซ่งเฉียงและโกรธทันที ฉันกำลังคุยกับสามีของฉันไม่ใช่ธุระของคุณ ซ่งเฉียงตวาดว่า คุณควรจะมีศีลธรรมของสตรีในเมื่อผมยังนั่งอยู่ที่นี่ เจียงหมานพูดไม่ออก เขาเป็นคนชนิดไหนเขามีปัญหาทางสมองหรือเปล่า ถ้าคุณป่วยก็รีบไปรักษาซะ ฉันรู้สึกขยะแขยงมากจนฉันไม่อยากพูดอะไรกับคุณสักคำ ศีลธรรมของผู้หญิงงั้นหรือ ก็สามีของฉันคือกู่ติงเหอคุณต่างหากที่เข้ามายุ่ง หมานหมานในอนาคตยังไงคุณจะต้องแต่งงานกับผมเสมอ ดังนั้นคุณอย่าดุผมนักเลย ซ่งเฉียงมีใบหน้าที่มันเยิ้มแต่เขาต้องการแสร้งทำอย่างน่าสมเพชว่า ผมสามารถทำให้คุณได้ผมจะให้คุณเป็นสองเท่าเมื่อคุณให้กำเนิดลูกชายแม้ว่าเราจะไม่สามารถซื้อบ้านหลังใหญ่ในใจกลางเมืองได้ เราสามารถสร้างวิลล่าขนาดเล็กที่มีหลายชั้นก็สามารถอยู่ได้อย่างสบาย และเมื่อคุณมีลูกชายมากขึ้นชีวิตก็จะมีชีวิตชีวามากขึ้นและเทศกาลต่างๆก็จะรื่นเริง เจียงหมานเย้ยหยัน ฉันไม่ชอบลูกชายและฉันจะมีแต่ลูกสาวเพราะฉันชอบลูกสาวและฉันจะมีลูกกับติงเหอเท่านั้น ถ้าคุณอยากได้ลูกชายให้ไปหากับคนอื่นอย่ามารบกวนฉัน ครอบครัวของซ่งเฉียงเสียหน้าในทันทีและแม่เจียงยิ่งโกรธมากขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดนั้น เธอยืนขึ้นสบถและถกแขนเสื้อขึ้นเพื่อสั่งสอนบทเรียนลูกสาว เจียงหมานมองอย่างเย็นชาและไม่ต้องการพูดคุยกับพวกเขาต่อไป เมื่อบริกรเข้ามาเสิร์ฟอาหารเจียงหมานก็ลุกขึ้นทันทีและจ้องไปที่ซ่งเฉียง วันนี้ต่อหน้าพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายอย่ามากวนฉันอีก ฉันจะไม่หย่าติงเหอในชีวิตนี้ หนึ่งภรรยาและสองสามีเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้หยุดส่งตัวลูกสาวของคุณไปที่เตียงสามีของฉันเด็ดขาด หากคุณยังกล้ามารบกวนฉันอีกอย่าตำหนิฉันเพราะฉันจะแจ้งตำรวจเมื่อถึงเวลา ในเมื่อคุณมีประวัติอาชญากรรมแล้วต่อไปใครจะกล้าแต่งงานกับครอบครัวซ่งของคุณ ใครจะอยากแต่งงานและให้กำเนิดลูกชายเพื่อครอบครัวของคุณจำไว้ ซ่งเฉียงรู้สึกทึ่งกับเจียงหมานมากแต่แม่ของซ่งไม่ชอบเจียงหมานเลย ตราบใดที่เรามีเงินก็มีผู้หญิงมากมายที่จะเข้าแถวแต่งงานกับตระกูลซ่งของเราอย่าละอายใจตัวเอง แม่ซ่งเป็นคนร้ายกาจเธอคว้าถ้วยชามแล้วขว้างไปที่เจียงหมานทันที กู่ติงเหอมีสายตาที่ว่องไวและมือที่ว่องไวเขาคว้าเธอหลบไปที่ด้านข้างของเขาเพื่อป้องกันไม่ให้โดนหัว ลองทำฉันอีกครั้ง เจียงหมานเหลือบมองแม่ซ่งอย่างเย็นชาและซบหน้ากับกู่ติงเหอ ดูแลแม่ของคุณให้ดีด้วย ถ้าฉันได้รับบาดเจ็บฉันจะโทรแจ้งตำรวจทันที แม่ของคุณเคยมีประวัติอาชญากรรมและในอนาคตลูกชายของคุณจะไปโรงเรียนไม่ได้ มันจะเป็นปัญหาคุณจะไม่สามารถแม้แต่จะผ่านการทบทวนทางการเมืองเมื่อลูกของคุณหางานทำ เมื่อได้ยินเช่นนี้แม่ซ่งไม่สามารถวางถ้วยชาที่เธอถืออยู่และไม่สามารถโยนมันออกไปได้ใบหน้าของเธอแดงและขาว แม่เจียงกำลังจะเข้ามาแต่ถูกบริกรขวางไว้ เจียงหมานดึงแขนของกู่ติงเหอและดึงเขาออกไปทันที ไปกันเถอะ ทันทีที่พวกเขาสองคนออกจากห้องเจียงหมานก็เห็นร่างที่กระพริบไหวอยู่ข้างหลังพวกเขาเธอลากกู่ติงเหอฝ่าฝูงชนแล้วรีบออกไปและชนเข้ากับผู้คนมากมาย ไม่มีตาหรือตาบอดหรือไงไม่เห็นคนหรือ แม่เจียงถูกฝูงชนขวางไว้และตะโกนใส่คนสองคนข้างหน้า เจียงหมาน แกกล้ามากกลับมาเดี๋ยวนี้ เจียงหมานลากกู่ติงเหอออกไปจากร้านอาหารซ่อนตัวอยู่ในรถหอบและหัวเราะออกมาดังๆดวงตาของเธอก็แดงอีกครั้ง กู่ติงเหอยังหายใจไม่ออกเล็กน้อยและพูดด้วยอารมณ์ไม่ดี คุณยังหัวเราะได้อยู่หรือถ้าแม่ของคุณตามมาที่บ้านมาดูกันว่าคุณจะทำอย่างไร นางเด็กบ้าฉันรู้ว่าแกอยู่ที่นี่อะไรแบบนี้หรือเปล่าแบบนี้น่าเหรอ เจียงหมันก้มหัวของเธอแซงทำและระงับความรู้สึกของเธอ เธอเงยหน้าขึ้นไปและสบตากับกู่ติงเหอเมื่อเห็นสายตาเย็นชาของเขาเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองเธอก็อดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าของเขา เฮ้นี่คุณฉันสัญญาถ้าเธอมาจริงๆฉันจะจ่ายค่าโรงแรมเองคุณเตรียมหาโรงแรมรอไว้ได้เลย กู่ติงเหอไม่ได้ยินคำพูดของเจียงหมานเลยแก้มของเขาชาเล็กน้อย สาวน้อยคนนี้กล้าที่จะลูบแก้มของเขาแล้วหยิกมันเล่นเบาๆได้อย่างไร ละครจบแล้ว ดังนั้นอย่าแตะต้องผม